สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูช่องนี้ค่ะ วันนี้ชวนมาทำอาหารยอดนิยมของเด็กๆที่เมืองไทยเรานะคะ สปาเกตตี้เนี่ยป้าอิ๋วเชื่อว่าเด็กๆทุกคนจะต้องชอบนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นสปาเกตตี้มากับซอสสีขาวแบบนี้ ซึ่งเด็กๆที่เมืองไทยเราจะชอบสปาเกตตี้คาโบนาร่ากันนะคะ วันนี้จะไม่ทำแบบนั้นนะคะ แต่ว่าจะทำแบบที่คล้ายๆกันค่ะ สปาเกตตี้วันนี้เป็นสปาเกตตี้ซอสครีมชีสค่ะ มาพร้อมกับไส้กรอกซาวซิกเซีย ซึ่งเป็นไส้กรอกของอิตาเลียนนะคะ ไส้กรอกเขามีความเค็มเปรี้ยวตัดกับครีมชีสอร่อยลงตัวเลยค่ะ เครื่องปรุงนะคะมีไม่มากเลยค่ะ หอมใหญ่นะคะ เราจะหั่นแบบเต๋าเล็กๆ หรือว่าหั่นแบบสไลด์แบบที่ป้าอิ๋วทำก็ได้ค่ะ กระเทียมจีนค่ะ จะบุบหรือว่าสับก็ได้นะคะ ใช้กระเทียมไทยก็ได้นะคะ สมุนไพรวันนี้ใช้สองอย่างค่ะ ก็คือมีชามแล้วก็มีต้นหอมเล็กค่ะ ต้นหอมเล็กแบบนี้เราจะเอาไว้โรยหน้านะคะ ไส้กรอกซาวซิกเซียมาเป็นแบบนี้นะคะ รสชาติจะออกในแนวคล้ายๆแหนมบ้านเรานะคะ แต่ว่าไม่เปรี้ยวมากค่ะ จะออกในแนวเค็มมากกว่าค่ะ ใครใช้ไส้กรอกนี้ก็ต้องระวังความเค็มนะคะ หั่นไส้กรอกเป็นแว่นๆแบบนี้แล้วพักไว้ก่อนนะคะ เรามาต้มเส้นสปาเกตตี้กันค่ะ น้ำตั้งไฟร้อนให้เดือดนะคะ แล้วใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ลงไป เวลาของการต้มเส้นนะคะ ดูที่ข้างซองเลยค่ะ ระหว่างที่ต้มเส้นนะคะ เราต้องไม่ปล่อยเขาไว้เฉยๆ อาจจะคนบ้างนิดหน่อยค่ะ เพราะไม่งั้นเส้นเขาจะติดกันนะคะ เมื่อเราต้มเส้นมาได้ครึ่งทางนะคะ เราจะมาทำซอสกันค่ะ กระทะตั้งไฟร้อนใส่น้ำมันมะกอกค่ะ ไส้กรอกซาวซิกเซียนะคะ ใส่ลงไปจีเล็กน้อยค่ะ ไส้กรอกส่วนใหญ่นะคะ ปกติก็จะปรุงสุกมาแล้ว แต่ไส้กรอกชนิดนี้ไม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอามาปรุงอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อมั่นใจว่าไส้กรอกสุกแล้วนะคะ ให้เราตักไส้กรอกใส่จานไว้ก่อนค่ะ กระทะใบเดิมนะคะ ยังมีน้ำมันเหลือจากการย่างไส้กรอก และน้ำมันจากไส้กรอกก็ออกมาด้วยนะคะ ให้เราใส่สมุนไพรไทม์ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าอาหารที่มีหอมใหญ่ เราจะต้องผัดหอมใหญ่ให้เข้าสุกใสก่อนค่ะ แล้วตามด้วยกระเทียมลงไปค่ะ อาหารฝรั่งเราจะไม่เจียวกระเทียมนะคะ แต่เราใส่กระเทียมเพื่อให้ได้รสชาติค่ะ ใส่ครีมชีสหรือว่าชีสสดลงไปค่ะ ใครมียี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นนะคะ ความอร่อยก็จะแตกต่างกันแต่ละยี่ห้อค่ะ ให้เราลองทำแล้วก็ชิมตามความชอบของเรานะคะ ใส่ไวน์ขาวลงไปค่ะ ใครไม่มีหรือว่ามีเด็กทานด้วยก็ให้เราใส่น้ำซุปไก่นะคะ หลังจากนี้เราจะคนๆเคี่ยวๆเขาเพื่อให้แอลกอฮอล์ในไวน์ระเหยออกนะคะ คราวนี้ใส่ผงซุปไก่หรือว่าผงซุปผักลงไปค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ป้าอิ๋วก็ใส่เป็นบางเมนูค่ะ ตามด้วยน้ำต้มเส้นสปาเกตตี้นิดหน่อยเพื่อไม่ให้กระทะแห้งเกินไปนะคะ ปรุงรสค่ะด้วยเกลือป่น แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ลูกจันเทศป่นนะคะ ใครมีเป็นผงป่นแล้วก็ใช้แบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราป่นใหม่ๆแบบนี้ก็จะหอมกว่าค่ะ เส้นสปาเกตตี้ของเราเมื่อต้มได้เวลาแล้วนะคะ ก็กรองน้ำออกแล้วเอามาตักใส่ในกระทะเลยค่ะ คนให้ซอสเข้ากับเส้นนะคะ ใส่ไส้กรอกซาวซิกเซียที่เราจี่ไว้ตอนแรกนะคะลงไปค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วก็ใส่ต้นหอมซอยค่ะ เหลือไว้อีกสักนิดนึงเอาไว้โรยหน้านะคะ คลุกเคล้าได้ที่แล้วยกออกจากเตาไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ สปาเกตตี้วันนี้นะคะ ผัดแล้วได้สำหรับสามที่ค่ะ หรืออาจจะได้สองที่สำหรับคนที่ทานจุๆนะคะ โรยต้นหอมตกแต่งจานอีกนิดนึงค่ะ ก่อนเสิร์ฟ แล้วก็ชีสพาร์เมซานขูดค่ะ อันนี้โรยตามชอบนะคะ ชอบมากชอบน้อย บ้านนี้ชอบมากค่ะ ก็เลยโรยซะเยอะเหมือนกัน เสิร์ฟกันเลยค่ะ เป็นสปาเกตตี้ที่บ้านป้าอิ๋วทำทานกันบ่อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถูกปากกันทุกคนเลยค่ะ ถ้าชอบสปาเกตตี้ในแนวซอสขาวแบบนี้เมนูนี้ต้องลองทำเลยนะคะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆบ้านป้าอิ๋วนะคะ สวัสดีค่ะ